สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตผักบุ้งในล้อยางนะคะ โตแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังงอกงามสวยเลยค่ะ จะกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางก็ได้กินนะคะผักบุ้ง นี่ค่ะ ต้นกำลังงามๆเลยค่ะ ปลูกผักบุ้งในล้อยางค่ะ วันนี้พามาอัปเดต โน่นนะยาวไปโน่นแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อค่ะ ปลูกกินเองปลอดสารพิษค่ะ นู่นนะคะ ยาวไปนู่นนะคะ วันนี้พามาอัปเดตผักบุ้งในล้อยางนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วล่ะค่ะ ต้นกำลังอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะได้กินแล้ว รัดสวยค่ะเพื่อนๆ จะปลูกเป็นแถวๆแบบนี้ค่ะ สวยเนาะ สวยค่ะ เป็นระเบียบ สวยงาม ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ